บ่มีเขียนใส่ตัวนั้นเลยมันจะได้เป็นตัวเดียว
ฝันเห็นพ่อใหญ่ที่
พ่อใหญ่ที่มาอีกแล้ว
ฝันว่าเพิ่นพายายไปอยู่นำ เพิ่นอยู่เฮือนกับเพิ่น เปิดโทรทัศน์เบิ่ง ฝันนี้ คืนนี่ฝันเห็นเพิ่นสองเทื่อ ฝันเทื่อแรก บ่ได้ถามเพิ่น บ่ได้ปากบ่ได้เว้านำกัน เห็นซื่อๆ
เทื่อแรกคืนแรกบ่
บ่คืนเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าฝันเห็นสองเทื่อ
คืนเดียวกัน อืม
ฝันเห็นเทื่อเทื่อแรก ฝันว่าพวกว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มากินข้าวโพดกินข้าวเขากำลังปลูกเขาให้ ปลูกข้าวปลูกข้าวโพด ก็เลยเห็นกระดา ไปด่าพวกเลี้ยงควาย ด่าแล้วเขาไล่ควายกลับไล่ควายออกไปแล้วเห็นพ่อใหญ่นั่งอยู่ในเถียง เอ้าพ่อใหญ่แล้วมาหยังเฮ็ดหยังอยู่นี่ว่าซั่น
พ่อใหญ่ที่นี่บ่
เออพ่อใหญ่ที่ก็เลยบ่ได้ถามเพิ่น ฮู้เมื่อ ฮู้เมื่อก็ ย่างออกมาทางนอก กลับไปนอนใหม่ฝันเทื่อนี่ ฝันเห็นเพิ่น ว่าให้ เปลี่ยนถ่านรีโมทให้แหน่เพิ่นว่า บัดนี้หมายเลขถ่านรีโมทเนี่ยมันศูนย์สามกับหนึ่งห้า เพิ่นว่าเบิ่งดีๆแหน่ถ่านรีโมทก็ได้ ก็เบิ่งล่ะ เบิ่งถ่านรีโมท ถ่านรีโมทมันมีศูนย์สามหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าโวลต์บ่หรือหนึ่งจุดห้าวีนี่
สมัยนั้นมีท่านรีโมทอยู่นะ
จักแล้ว บัดนี้เพิ่นก็ให้เปลี่ยนให้บัดนี้เพิ่นเอาก้อนรีโมทมาให้ ตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่งสั้น โอ้ยใส่นำกันบ่ได้ดอกขายอันคู่มันเด้ อันนี้เจ้าจับคู่ให้มันบ่ถือจับคู่ให้มันถือมาติแล้ว เพิ่นก็แนมไปเพิ่นโอ้นี่อยู่พี่คู่มันอยู่พี่เพิ่นนะ
ครับ
แต่เบอร์รีโมทเนี่ยมันเบอร์ศูนย์สามหนึ่ง จุดห้า ศูนย์สามหนึ่งจุดห้า นั่นคือเบอร์รีโมท
เบอร์ทานบ่
เบอร์ทาน
อืม
เบอร์ทานรีโมท
ครับ
ก็เท่านั้นล่ะก็เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขบอกหยังแต่เพิ่นก็บอกว่าให้เบิ่ง ดีๆแหน่
อืม อื
เบิ่งฐานรีโมท
ม ครับ ปู่ก็เลยเขียนเลขนี้ให้นะครับก็คือ เอ่อ เอาศูนย์ เดิมที่เนี่ยมันเป็นสี่เจ็ด แต่ว่าปู่คือจังไดเติมศูนย์ใส่ครับ
ก็มันใกล้เคียงกับศูนย์สามเด้
อืม เลขสามตัวนี่เอาเอาเอาศูนย์มาใส่
เอ่อก็
แล้วก็สองตัวที่ฝันได้เมื่อคืนนี่คือ ศูนย์สามกับตีเป็นหนึ่งหาไปเลย นะครับ
ศูนย์สามหนึ่งจุดห้า
อันนี้ หนึ่งจุดห้าแต่ว่าเฮาบ่เอาจุดเนาะเฮาก็ <coughs> เอาศูนย์สามกับหนึ่งห้า เป็นเป็นฝันอีก มือหนึ่งนะครับอืมก็จักสีเป็นตัวเลขในงวดวันที่หนึ่งเอ่อสิบหกมิถุนาบ่แต่ว่าปูฝันเกี่ยวกับตัวเลขก็ต้องเอาเอามาเนาะนะครับอืม
เกี่ยวแต่กับคนตายนะ
คนตายนี่เพิ่นเขามา บอกอีกบ่ครับ
ก็นี่ละพ่อใหญ่ที่เราก็ตายแล้วได้
แมนอยู่แต่ว่าไอ้ผู้ที่ตกน้ำตายไหม
ผู้ตกน้ำตายบ่ได้บ่ได้บอกแต่น้องผู้เพิ่นมานำเพิ่นบอก แต่ก็ตายแล้วทั้งคู่เลย
นั่นแหละเพิ่นได้มาเกี่ยวอีกบ่
บ่
มีแต่พญายที่ เอาไว้มามาซื้อคือกันนี่เนาะ
บ้านนี้ก็เลยเห็นว่ามันใกล้เคียง
อืม
เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งมันคล้ายๆกันก็เลย มาเขียนใส่นี่ไว้แน่ทอน
อืม
จังสี
ครับ อันนี้ก็ยังต้นต้นงวดอยู่เนาะปูเนาะแต่ว่าก็ได้มาละสองคลิปเด้ เอ่อเพิ่มมา คือตอนตอนคลิปแรกได้สี่เจ็ด เอ่อปูเอาศูนย์มาใส่ ก็เป็นศูนย์สี่เจ็ดแล้วก็ฝันเมื่อคืนนี่ได้ศูนย์สามกับหนึ่งห้า นะครับ อันนี้นะครับก็ เว้าหอดคุณมนทิชานะครับเพิ่นก็โอนมาก็บ่ได้บอกจุดประสงค์วัตถุประสงค์ว่า สิให้ปูเอาไปเฮ็ดหยัง นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ปูนะครับสิเอาไปใส่ซอยในส่วนโตหรือว่าสิเอาไป
ก็ เฮ็ดส่วนบุญนั่นละก็มีมีบุญทางอายุ
อ่า บุญก็คือวันที่ยี่สิบสามพุ่นเนาะ นะครับก็สิได้
วันที่เพิ่นเปลี่ยนมือเพิ่นว่าวันที่ยี่สิบห้า
อ๋อ
ยี่สิบสามเดินทางมาหอดพียี่สิบสี่ยี่สิบห้าใส่บาท
ครับ
นั่นคือผ้าป่า
อืมป้าป้า
บาทนี้บวชวันที่สามสิบตัวนี้บ่ได้เปลี่ยนแปลง
บวชนะครับกา บวชนี่ก็ยังเป็นเจ้าภาพหลักก็คือคุณเจนเจน
คือเก่า
ครับแล้วก็คุณทิพย์อยู่ประเทศอังกฤษ นะครับคุณทิพย์นี่ก็ก็สิให้เป็นเจ้าภาพร่วมไปเลย นะครับเพราะว่าเพิ่นบริจาคมา
แต่ว่าไปจัดบุญอยู่วัดเพราะทางวัดเพิ่นสิบวชเป็น หมู่คณะ
อืม
เพื่อสิได้ อุทิศบุญส่วนกุศล ให้กับพวกผู้ที่ล่วงลับไปเกี่ยวในวัดในว่าในบ้านในเมืองไป
ครับ อืม
เพิ่นว่าสิให้ได้เก้าองค์
ครับ
บ้านนี้ทางวัดเพิ่นก็ได้สี่
อืม
ไปแต่พี่สองบ้านนี้ก็เจ้าภาพ ผู้เพิ่นจัดงานทางนอกอีกสอง
ครับอืมอันนั้น
ได้ครบ
ครับก็ ถือว่าเอฟขอบคุณนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่ผมบ่ได้อ่านชื่อนะครับที่ได้ร่วมบริจาคมาเอ้ยแต่
โอ้ย
โอ้ ประตูครับท่านผู้ชม <laughs> ครับก็สรุปให้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะนะครับตัวเลขของปูงวดนี้ก็มาอ่าแต่ต้นคลิปต้นงวดนะครับได้ไปแล้ว
ลมแห้ง
นะครับศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สามแล้วก็หนึ่ง ห้านะครับก็ เบิ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชม หลายคนหลายท่านก็เป็นห่วงสุขภาพปูเป็นยังไงเมื่อยบ่ปู
ก็บ่เมื่อย ตัดหญ้าได้อยู่
เอ่อเมื่อนั้นเนี่ยตัดหน้าก็เลยเว้าซีอ้อยๆแน่ อืม
ก็ตัดหญ้าซุมื้อก็บ่ได้เมื่อยดอกมันก็ส่งนี่ล่ะ
อ่าร่างกายแข็งแรงอยู่เนาะนะครับเอฟ
แข็งแรงอยู่
ซี ก็บ่ต้องเป็นห่วง นะครับก็ เอ่อเฮ็ดได้ไปใส่มาใส่ได้ แข็งแรงอยู่นะครับครับก็ขอบคุณปู่อีกเทื่อนึงครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับ
กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พ่อเทืองเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องช้าง พ่อเทืองเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พ่อเทืองได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เออ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือหนองสร้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนนั้น
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าทายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมังมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา